สวัสดีแฟนๆรายการ Khoon Muscle Man นะครับ ตอนนี้ผมก็ ตื่นสายมากเลย ตื่นมาประมาณบ่ายนะครับ แล้วก็กินข้าวบ่ายสอง แล้วก็เดี๋ยวตอนนี้กำลังจะไปเปิด ไปเปิดฟิตเนสนะครับ ก็คือยิมของผมเองนะครับ Muscle Man ยิมนะครับ ที่จังหวัดมหาสารคาม คือไปเปิดเนี่ยไปเปิดเล่นให้นักกีฬาซ้อมนะครับ แล้วก็ตัวเองซ้อมด้วยนะครับ ก็ให้คนเข้ามาซ้อม น้อยมาก เพราะว่าเฉพาะนักกีฬาที่จะลงประกวดเท่านั้นเลยนะครับ แล้วก็ จะเปิดให้บริการในวันที่สิบห้าที่จะถึงนี้ ตอนนี้ยังไม่ได้เปิดเพราะว่ามาตรการโควิดนะครับ คือ ภายในจังหวัดก็มีแบบคนติดโควิดเยอะ เขาก็เลยให้ปิดยิมไปก่อนนะครับ เป็นเดือนเลยนะครับ ตอนนี้ก็ ขาดได้ขาดรายได้นะครับ หลายคนอาจจะงงว่าเฮ้ยพี่ Khoon Muscle Man เนี่ยทำไมไม่ทำรายการลงเลยหายไปไหนอะไรเงี้ยหนึ่งคือผมหมด passion สอง สองก็คือแบบอ่าเราต้องมาเคลียร์เรื่องรายรับรายจ่ายนู่นนี่นั่น everything ซึ่งเป็นเงินไม่ใช่น้อยต่อเดือนนะครับผมรายจ่ายผมต่อเดือนก็เลยแบบ ค่อนข้างที่จะ ไม่มีเวลามามามาดูแลช่อง YouTube ก็เลยไป take care ในส่วนของธุรกิจ ครับก็มาถึงที่ ยิมผมนะครับ Muscle Man ยิมก็ วันอ่าปิดมาจะเป็นเดือนแล้วนะครับ อีกสี่วันจะเปิด เวลาผมมาทำงานเนี่ยกระเป๋าเออทุกอย่างก็จะรกรุงรังประมาณนี้ฮะเดี๋ยววันนี้พาเข้ามาดู คือไม่ได้เปิดนะครับ ตอนนี้ยังปิดอยู่ แต่จะเปิดเล่นส่วนตัวก่อน ส่วนมากเวลาทำการยิมก็จะบ่ายโมงถึงสี่ทุ่มครึ่งนะครับ แต่ว่า ช่วงนี้จะมาเปิดขายเพราะว่าเราเปิดซ้อมเฉพาะรอบเดียวตอนเปิดให้นักกีฬาซ้อม นี่ก็ จะเล่นเซตแรกนะครับ ผมก็จะวอร์มข้างละยี่สิบนะครับแต่ถ้าเรามวลกล้ามยังไม่เยอะก็วอร์มน้ำหนักเบาๆนะครับอาจจะวอร์มข้างละสิบก็ได้ข้างละห้าก็ได้
ถ้าที่อกกลางอกกลางเล่น Smith Machine นะจะนิ่งมากเลยเล็งให้ตรงอก
เซต เซตแรกนะครับ จะเล่นประมาณสิบถึงสิบสองครั้ง สี่เซต ถ้าเพิ่มหนักไหวก็เพิ่มถ้าไม่ไหวก็ประมาณนี้
เล็งก่อนเล็งให้ดีจัดท่าทางให้ดี
โอเค drop สามเหลือสองแผ่นสองแผ่นเสร็จก็ drop เหลือหนึ่งแผ่น ไปต่อ let's go ไปต่อ จบท่าแรกแล้วก็เล่นจบไปแล้ว ท่าแรกเมื่อกี้อกอกกลาง เราเล่นผมจะจับให้เลือกตำแหน่งให้ดีแล้วก็ลงคานแต่อกเลย เนี่ยอย่างเงี้ย ประมาณนี้ เออ is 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 โอเค เซตสุดท้าย หนักหน่อยข้างละห้าสิบเลยสามแผ่น นะลองดูว่าไหวป่ะ Ho let's go up เอ้ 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 up สุดท้าย drop ต่อ ครับ กี่แผ่นดิ drop ออกสองเลยเนาะเหลือแผ่นเดียว เล่นไม่ไหวแรงเหลือนิดนึงก็ถอนน้ำหนักออกแล้วเล่นต่อ ชับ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  เอ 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 ก็มืดๆหน่อยบรรยากาศวันนี้ไม่ได้เปิดไฟนะครับเพราะว่า <laughs> มาตรการปิดยิมก็จะซุ่มซ้อมแอบซ้อมนะครับ ก็ เอ่อ อกล่าง decline chest press เราเล่นกลางไปแล้วบนไปแล้วล่าง นะฮะท่าสามแล้วเราเล่นสี่ท่าอีกท่าหนึ่งไฟก็น่าจะจบก็ประมาณนี้ hypertrophy ก็จะหนักหน่อยสิบสองทีน้ำหนักก็จะเยอะ
โอ้เซต ล่างกับล่างนี้ เล็งให้ใต้ราวนม ปึ๊บขาเกี่ยว พร้อมแล้ว take your mark ตุ๊ด มีเซตหนึ่งไม่หนักบ้างก็ได้ เออ เออ
ท่าสุดท้าย <laughs> ไฟอกไอ้ไอ้พวกเพจเนี่ยอย่างที่ผมเคยสอนอ่ะมันทำให้อกแบบใหญ่ขึ้นแบบสูงขึ้นหนาแต่ถ้าอกอกแบบรู้สึกแผ่นมันกว้างออกเราก็ไฟมันก็จะบึ้มขึ้นนะเพราะสรุปแล้วสำคัญทุกท่า อะไรไฟไม่มีอะไรนะผมนั่งแค่จัดท่าดีๆนะครับไฟแขนยืดไฟกว้างๆหน่อย หนึ่ง ส่วนมากผมชอบเอามาค้างไว้เนี่ยหนึ่งสองเก่ง จังหวะสุดท้ายพอมาค้างปุ๊บหนึ่งสองเล็งเนี่ยครับสิบสองทีสิบห้าทีก็ได้ ตอนนี้ตึง ครับก็ปั๊มเสร็จเรียบร้อยสี่ท่า มันก็จะแน่นขึ้น ครับก็สำหรับวันนี้นะครับการซ้อมอกก็จบลงแล้วเล่นแค่สี่ท่าผมจะเล่น press คือท่าที่ผลักสามแล้วก็ fly หนึ่งง่ายๆนะครับประหยัดเวลาด้วยประมาณชั่วโมงหนึ่งเสร็จนะฮะก็ถ้าเล่นแล้วแรงเหลือนิดนึงหรือว่ารู้สึกว่ายังไม่ full ในเซตสุดท้ายก็ drop set ได้นะครับเป็นโปรแกรม Hypertrophy สิบสอง ครั้ง สิบ สิบสอง ครั้งแค่นี้นะครับก็ไม่ได้ซ้อมมาเป็นเดือนก็ เอาไปซ้อมได้โปรแกรมพวกนี้นะครับก็ยังไงก็อย่าลืมกด subscribe กดแชร์ช่วยกันเนาะแล้วก็เจอกัน ตอนต่อไปครับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ